สวัสดีค่ะครูรุ่งนะคะ เป็นครูสอนโยคะนะคะ วันนี้ครูรุ่งจะมานำเสนอนะคะ โยคะหน้าเด็กทำให้เราดูหน้าใสอ่อนเยาว์อ่อนกว่าวัยของเรานะคะ ด้วยคลิปสนุกๆค่ะ คลิปคำว่า พูดคำว่ากล้วยน้ำว้า ทำไมคำว่ากล้วยน้ำว้ามันจะมีผลต่อกล้ามเนื้อใบหน้าของเราอย่างไรและทำไมนะคะ เราถึงต้องมาฝึกกันนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ความเครียดหรืออะไรก็ตามนะคะ การทำงานและยุคโควิดอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความเครียดพอความเครียดนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย มีผลแก่เร็วว่างั้นเถอะคนเครียดนี่แก่เร็วนะคะ แล้วก็จะทำให้นะคะ ส่งผลถึงระบบภายในร่างกายทุกอย่างด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย กล้ามเนื้อใบหน้าของเราเนี่ยนะคะ เวลาเขาเครียดแล้วเนี่ยเขาก็จะอย่างเช่นหน้าผากใช่ไหมมันก็จะย่นเข้ามา ก็คิดก็ย่นแบบนี้แล้วนะคะ หรือไม่สาเหตุหน้าผากย่นก็คือเดินออกไปบางทีเจอแสงแดดจ้าๆนะคะ ก็จะหยีตาเนาะจะหยีตาก็จะทำให้หน้าผากย่นนะคะ ก็มีรอยตีนกาเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องการหลับนอนก็มีส่วนนะคะ มีผลต่อการที่นอนพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความกังวลเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาฝึก เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ แล้วก็สร้างความยืดหยุ่นยืดเหยียดกล้ามเนื้อใบหน้าด้วยสังเกตนะ เวลาเราพูดอย่างเช่นครูรุ่งพูดแบบนี้เนาะ กล้ามเนื้อใบหน้าส่วนบนเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลย นั่นคือเขาไม่ได้ออกกำลังเลย เราออกแต่แถบนี้เยอะ ใครที่พูดเยอะๆพูดมากๆๆๆๆนะคะ มันก็จะเริ่มมีริ้วรอยตรงนี้ขึ้นมาร่องน้ำหมากนะคะ มาพร้อมกับ พฤติกรรมของเราด้วย แล้วก็มาพร้อมกับวันเวลาผ่านไปนะคะ มันก็ไปตามวัยเนาะถ้าเรานะคะไม่ออกกำลังกาย ร่างกายไม่ออกกำลังกายใบหน้านะคะ มันก็จะความสดใสความเบิกบานเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เรานะคะมาฝึกกันนะคะ คำว่ากล้วยน้ำว้านะคะ ก่อนอื่น step แรกคุณลุงจะมีให้ warm ก่อนนะคะ เบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีพูดคำว่ากล้วยน้ำว้าแล้วก็ warm กลับ คุณลุงจะอธิบายให้ฟังก่อนแล้วนะคะ เราจะมาฝึกเป็นเซตเซตเซตกันไปนะคะ มาดูกันเนาะ ดูคุณลุงก่อนนะคำว่ากล้วยนะ กล้วยทำปากจูๆกล้วยเห็นไหมเวลาเราทำปากจูๆเนี่ยนะคะร่องแถบเนี้ยมันจะยืดออก เราทำไปบ่อยๆนะคะ มันก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ แบบเนี้ยเหมือนเราไปทำ V shape เลย เหมือนเราไปทำแบบ V shape ไปเข้าร้านคลินิกนะคะ เขาก็จะมีทำเนาะ แต่คุณลุงไม่ได้ทำนะ คุณลุงก็กลัวนะคะ กลัวเรื่องเข็มด้วย โบท็อกก็ไม่ได้ฉีดนะคะ อันนี้ปีนี้ก็จะ 50 แล้วนะคะ ใจก็ยังอยาก 15 อยู่นะคะ <laughs> มา คำว่าน้ำพอเราทำปากจูแล้ว เรานะ ไม่ว่าจะโยคะ ในเซตใดก็ตามนะ ในท่าอาสนะหรือของทางโยคะใบหน้าเราเนี่ย มันก็จะมีท่าฝึกมานะคะ แล้วก็จะเป็นท่าแก้กันนะคะ หรือ counter pose กันนั่นเองเนาะ เราทำปากจูเสร็จ เราก็ต้องมาแก้ด้วย น้ำเวลาพูดน้ำอ้าปากกว้างๆ แล้วครูรุ่งขอเม้มปาก เพื่อที่จะยืดคาง น้ำ ทีนี้สำคัญตรงคำว่าว้านะ เวลาทำคำว่าว้านะ ต้องเหลือกตากว้างๆ ปากกว้างๆ แล้วแสดงอารมณ์ออกมาเลยนะ แสดงอารมณ์ออกมานะคะ เดี๋ยวคุณลุงทำให้ดู ว้าว การทำแบบนี้มันเป็นเหมือน การ โอเค เอาที่ใบหน้าก่อน ดวงตา พอเราได้เหลือกตากว้างๆนะคะ เบิกตากว้างๆเนี่ย มันจะได้เอ็กซ์ไซส์ตาด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อรอบๆตาจะได้ผ่อนคลาย เวลาเราจ้องคอมจ้องมือถือกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ในส่วนเวลาปาก โอเค ปากว้าเนี่ยก็ได้แก้มได้คางอยู่แล้ว กล้ามเนื้อแถบเนี้ยนะ ทีนี้ทำไมเราต้องทำแบบเนี้ย ว้าว อยากให้ทุกคนนะคะ ทำนะ มันเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่มันเหมือนมีความเครียดภายในอ่ะ เหมือนคนกรี๊ดอ่ะ เวลา อึดอัด เวลามันเครียดอ่ะ มันอยากจะกรี๊ดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ พอกรี๊ดออกมา พอร้องออกมาปุ๊บ มันจะทำให้เราเนี่ยปลดปล่อยอารมณ์ที่มันอยู่ภายในนะคะ ความอึดอัด ความคั่งค้าง ความเครียดสะสมต่างๆ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ตัวเลย พอเราทำเสร็จ เราก็จะโล่งเหมือนประมาณพวกถอนหายใจดังๆ ฮ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ มา เดี๋ยวเราเข้ามาสู่โหมดของการฝึกกันนะคะ ทุกคนนั่งสบายๆนะคะ นั่งสบายๆนะคะ ถ้านั่งขัดสมาธิก็ขยับสะโพกซ้ายขวา จริงๆท่าเนี้ย นั่ง ทำบนเก้าอี้ก็ได้นะคะ นั่งสบายๆก็ได้ ไม่ต้องขัดสมาธินะคะ เพียงแต่ว่าเลือกสถานที่นิดนึงนะคะ โอ้ แมวไม้คุณลุงบิด เลือกสถานที่นิดนึงนะคะ ว่าให้มันลับตาคนหน่อยนะคะ เดี๋ยวชาวบ้านจะตกใจนะคะ <laughs> มาค่ะ นั่งนะคะ ปรับลมหายใจนิดนึง หายใจเข้านะคะ ยิ้มด้วยนะคะ เวลาเราทำโยคะหน้าเด็กเนี่ย เราต้องแบบเหมือนมีรอยยิ้มที่มีความสุขตลอดเวลานะคะ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออกนะ จากนั้นนะคะ มาวอร์มกันนิดนึงก่อนฝึกล้างมือให้เรียบร้อย เราต้องมีการเคาะใบหน้าเราเพื่อการวอร์มสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นสิวกันนะคะ มาค่ะ เราวอร์มนะคะ ใบหน้าของเราค่ะ ยกมือของเราขึ้นมานะคะ เคาะค่ะ ทุกคนเคาะให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ เคาะนะคะ สักประมาณ 20-30 ครั้งก็ได้ค่ะ แต่ให้รู้สึกว่า เขาจะไม่ตกใจว่าเราอ่ะกำลังจะทำอะไรกับเขานะคะ เขาจะได้เริ่มรู้ว่า อ๋อ ฉันจะต้องออกศึกละ <laughs> พอเราเคาะที่ใบหน้าของเรานะคะ เคาะที่คอหน่อย เคาะที่คอนะคะ ขึ้นมา เคาะไปถึงศีรษะเลยด้วยก็ได้ ยิ่งดี คลายความเครียดไปในตัวนะคะ กล้ามเนื้อใบหน้าของเรานะคะ อีกประโยชน์หนึ่งที่เรามาฝึก กล้ามเนื้อใบหน้าโยคะหน้าเด็กเนี่ย มันจะทำเมื่อกล้ามเนื้อใบหน้าเราคลายเครียด ไม่มีความเครียดแล้วผ่อนคลาย หน้าผากผ่อน ขมับผ่อนพวกนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายไปในตัวด้วยเลยนะคะ โอเคค่ะ มาหันซ้ายขวาสักหน่อย หายใจเข้า หายใจออกหันขวา หายใจเข้า center ค่ะ หายใจออกหันซ้าย หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกหันขวา หายใจเข้า center หายใจออกหันซ้าย สุดท้ายนะ หายใจเข้า center หายใจออกหันขวา เราค้าง ค้างไว้นะ ไม่กลั้นลมหายใจค่ะ พยักหน้าขึ้นลง 1 2 3 4 5 แล้วค้างค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกยาวๆนะคะ กลับคืนมานะคะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกหันซ้ายค่ะ ค้างไว้นะ จากนั้นยกคางขึ้นลงค่ะ 1 ค่ะ 2 3 4 5 ค้างไว้นะ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออกค่อยๆกลับคืนมานะคะ เราจะทำกล้วยน้ำว้านะคะ ทั้งหมด 5 รอบด้วยกัน ทำไปพร้อมกันนะคะ อย่าตกใจหน้าคุณลุงไปเสียก่อน อย่าปิดกล้องหนีจากกันนะคะ <laughs> มาค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ รอบที่1นะคะ กล้วย เข้าไปใกล้ๆดีกว่า น้ำ ว้า เสร็จสิ้นรอบที่1รอบที่2กล้วย น้ำ ว้า กลัวคุณลุงบ้างหรือยังคะรอบที่3กล้วย น้ำ ตาเหลือกๆนะ ว้า รอบที่สี่กล้วย น้ำ ว้า สุดท้ายแล้ว กล้วย รอบนี้เข้าไปใกล้ๆดีกว่า น้ำ ว้า เป็นยังไงคะ ไปดูเวลาฝึกไปดูตัวเองในกระจกนะว่ามันจะมีหน้าตาแบบไหนเอ๊ะเราทำท่าตรงเนี้ยและหน้าตาเราจะยังคงสวยงามอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะทุกคนลองไปฝึกนะคะวิธีการฝึกตอนเช้าได้ก็จะยิ่งดีนะคะเราก็จะอารมณ์ดีนะคะแล้วก็สดใสไปทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็จะสดใสไปทั้งวันเลยนะคะมันจะทำให้เราสดชื่นตั้งแต่เช้าไปเลยนะคะฝึกนะคะทั้งหมดก็คือ5รอบนะคะฝึกทั้งหมด5รอบเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจริงๆแล้วฝึกเวลาไหนก็ได้เช้ากลางวันเย็นก็ได้อยากทำก็ทำนะคะอยากทำก็ทำถ้าวอร์มเนี่ยครูรุ่งว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะก็เคาะหน้านิดนึงนะคะหรือถ้าไม่มีจริงๆก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะวอร์มเข้านะคะคราวนี้เรามาวอร์มกลับบ้างนะคะให้ทุกคนอมปากแบบนี้ค่ะทำเหมือนปากเป่าปักเป้า แบบนี้นะเมื่อกี้เราว้าไปซะเยอะแล้วใช่ไหมคราวนี้เราทำเป็นปากปักเป้าค่ะ ค้างไว้นับ10นะ ค่อยๆคลายนะคะจากนั้นดูดปากนิดนึง เมื่อกี้ปากป่องละคราวนี้ปาก เข้าไปเหมือนดูดกระพุ้งแก้มเข้าไปอะค่ะ โอเคค่อยๆคลายนะคะหายใจเข้าสบายๆให้รู้สึกกล้ามเนื้อใบหน้าผ่อนคลายหายใจออกสบายๆค่ะ นะคะถ้าไม่มีเวลาจริงๆค่ะก็อยากจะทำกล้วยน้ำว้าก็นึกถึงก็ทำก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีใบหน้าที่แจ่มใสสดใสอ่อนเยาว์เมื่อเราทำกล้วยน้ำว้ากัน แล้วก็ พักผ่อนเยอะๆนอน4 ทุ่มนะคะถึงตี ตอน4 ทุ่มนะคะเข้านอนให้เร็วหน่อยนะคะ โกรทฮอร์โมนเนี่ยจะหลั่งจาก4 ทุ่มนะคะไปถึงตี 2เนาะตรงนี้มีสาเหตุที่ทำให้เราหน้าเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์ด้วยนะคะ แล้วก็นอนให้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ2ค่ะดื่มน้ำเยอะๆเยอะๆก็คือประมาณสัก 6-8 แก้วไม่ใช่อึกๆๆเลยนะ ชั่วโมงละแก้วก็ได้นะคะ ค่อยๆจิบนะคะ ผิวพรรณเราจะได้เหมือนได้ดูดน้ำตลอดเวลา ก็จะได้มีความ ผ่องใสได้มีความอ่อนเยาว์เนาะ อันที่3นะคะก็เรื่องอาหารนะคะ ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ แล้วก็เน้นพวกวิตามินซีนะคะ แล้วก็พวก มะเขือเทศอะไรพวกนี้ค่ะ หรือเราจะแบบว่าทานให้หลากสีนะคะ5สี8สีขึ้นแต่ละวันแครอทอะไรพวกนี้ค่ะ สีส้ม สีแดง สีเขียวอย่างเงี้ยผักใบเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะส่งเสริมให้เรามีผิวพรรณและใบหน้าสดใสด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ เท่าที่เราจะมีเวลานะคะ นอกจากเอ็กซ์ไซส์ใบหน้าแล้วนะ ออกกำลังกายนะคะ คุณลุงดูก่อนมันมี ประมาณสัก5ข้อนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากเราทามอยเจอไรเซอร์แล้วในกลางคืนก็โบกมันไปเลยนะคะ โบกมันไปเลย ให้เต็มที่เลยจัดเต็มนะทั้งหน้าและทั้งคอนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายที่สำคัญมากน้ำตาลนะคะ น้ำตาลถ้าใครไม่อยากแก่นะคะ ใครอยากดูเด็กให้ลดละเลิกน้ำตาล น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะแฝงมาในพวก ในกาแฟนมอะไรนะชานมไข่มุกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ ชาเขียวในที่ขายนะคะ เป็นขวดๆน่ะ ลองดูนะคะลดผลิตภัณฑ์ที่มันมีน้ำตาลเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใส เพราะน้ำตาลเนี่ยมันเหมือนเข้าไปทำลาย เซลล์ผิวในร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าคุณมีนักเรียนนะคะ เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยไม่เจอกันนานเลยนะคะประมาณหลายปีนะ พอมาเจออีกทีเนี่ยเพื่อนเขาหน้าเด็กมากเลย ก็เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยคือไม่กินน้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นนะคุณลุงก็ปฏิบัติตามมาเลยค่ะ มาได้เป็นเวลา2ปีแล้ว ก็คือพยายามลดน้ำตาล แต่ปกติคุณลุงจะไม่ทานพวกน้ำชงอยู่แล้วนะคะ จะลดนอกจากอยากทานจริงๆเนาะ ข้อนี้สำคัญนะคะ ขอให้ทุกท่านนำไปปฏิบัติเนาะ แล้วก็ EP นี้นะคะเป็น EP แรกของคุณลุงเลยนะคะ เป็น EP สำหรับโยคะหน้าเด็ก แล้วก็จะ มีทำให้น่าจะหลายๆ EP ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัดลงมาเรื่อยๆ ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดตามครูรุ่งด้วยนะคะ Rung Happy Yoga นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นมัสเตค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเอาไปฝึกกันด้วยนะ กล้วยน้ำว้า